สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมนิรันดร์จันทจรอยู่ตรงนี้กับดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา ผู้อำนวยการสื่อมวลชนเสียงสันติครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิรันดร์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ
คุณผู้ฟังครับ รายการ PeaceBeWithYou นะครับ สันติสุขอยู่กับคุณ เป็นอีกหนึ่งรายการของสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับ ที่ให้คุณค่าและก็มีความหมายต่อการดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังครับ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆครับ สถานการณ์วิกฤตโควิดนี้อยู่กับเราชาวโลก และพวกเราชาวไทยมาได้ปีครึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน เรายังคงใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างปกตินะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังและน้องๆ คงจะปรับตัว ปรับความคิด พร้อมกับยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราอยู่นี้ได้กันแล้วนะครับ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณนิรันดร์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ อนาคตยังมาไม่ถึง เราไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงินการงานการเรียนครอบครัว เมื่อเราประสบปัญหามีสิ่งร้ายๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าให้เราสูญเสียความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
ครับ
ในทางตรงกันข้ามนะคะ ให้เราร้องทูลวิงวอนต่อพระเจ้าที่รักของเราพระองค์จะทรงช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง จากชีวิตที่ดูเหมือนจะแพ้ แต่ชนะค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ ให้เราเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดี ท่ามกลางความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์ทำให้เราอดทนค่ะ และความอดทนนั้นก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังนะคะ คุณนิรันดร์
ครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้ละความกังวล แต่วางใจในพระองค์อย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
และก็อย่ากลัวอย่ากังวลใจในเรื่องใดๆค่ะ พระองค์จะทรงอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ค่ะ คุณผู้ฟัง
ครับ
คุณนิรันดร์คะ
ครับผม
ช่วงนี้อาจารย์ขอทักทายพร้อมหนุนใจ คุณผู้ฟังในการดำเนินชีวิตท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ
และช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวชีวิตที่ให้ข้อคิดดีๆ จากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่ทางทีมงานเสียงสันติได้ไปพบไปพูดคุยและสัมภาษณ์มาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับอาจารย์ แต่ช่วงนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังนะครับ ได้ฟังเพลงที่ทีมงานเตรียมไว้ เพื่อเปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เชื่อว่าบทเพลงนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังหายเหนื่อยจากการแบกภาระหนักไปบ้างนะครับ ไปฟังด้วยกันครับ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หาย ไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน แต่ทรงทันเวลา เสมอ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่ ให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน แต่ทรงทันเวลาเสมอ
คุณผู้ฟังครับ ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่คุณผู้ฟังจะไปฟังเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ครับ ในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปฟังกันครับกับดอกเตอร์จริยา อาจารย์จะเป็นผู้ที่นำเสนอและก็ดำเนินรายการในช่วงนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนิรันดร์ค่ะ คุณผู้ฟังคะบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ในวันนี้เป็นคริสตชนที่รักพระเจ้าท่านหนึ่งค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์บางเวลาวิทยาลัยดุริยศิลป์นะคะ มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และเป็นวิศวกรด้านเสียงรับงานต่างๆ ก็คืออาจารย์โปเมศิยาดลค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
คุณผู้ฟังคะอาจารย์โปเมศิยาดลไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะ อาจารย์รับเชื่อในพระเยซูคริสต์ในเวลาต่อมาค่ะ อาจารย์โปจบการศึกษาจากวิทยาลัยดุริยศิลป์จากมหาวิทยาลัยพายัพ และหลังจากนั้นนะคะคุณนิรันดร์
ครับ
อาจารย์โปก็ได้มีโอกาสไปพัฒนาความรู้ทักษะและประสบการณ์เพิ่มเติมเป็นพิเศษในสิ่งที่เล่าเรียนมาค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และทำงานมากมายในห้องสตูดิโอต่างๆในประเทศไทยนะคะ
ครับ
และสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นแห่งหนึ่งค่ะ ที่อาจารย์โปได้ร่วมรับใช้เป็นพนักงานประจำอยู่ สาม ปีค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงที่อาจารย์โปรับใช้พระเจ้าอยู่ที่เสียงสันตินั้น มีผลงานมากมายค่ะทางด้านดนตรีและเสียงเพลงที่ผลิตออกมาหลายอัลบั้ม อย่างเช่นอัลบั้มเพลงคริสต์มาสนะคะ
ครับ
ที่ผลิตออกมาโดยได้รับความร่วมมือกับคริสตจักรต่างๆ ไม่เพียงแต่ผลิตอัลบั้มเพลงและดนตรีของเสียงสันติให้กับพี่น้องชาวไทยก็ยังต้องมีต่างชาติด้วยนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณพระเจ้าค่ะสำหรับชีวิตของอาจารย์โปที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานพันธกิจของเสียงสันติด้านเพลงและดนตรีเกิดขึ้นอย่างเกิดผลเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณนิรันดร์คะ
ครับ
มีอะไรจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปฟังอาจารย์โปกันว่า ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ อาจารย์โปได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง และมีการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรค่ะ
เป็นเรื่องที่พวกเราทีมงานเสียงสันติมีความภาคภูมิใจในงานนี้มากๆเลยครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์โปนะครับก็ได้ช่วยเราเป็นอย่างมากครับ ทั้งการประสานงานกับนักร้อง นักดนตรี และก็เรื่องการควบคุมเสียงด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผลงานการผลิตซีดีบทเพลง พระราชนิพนธ์พระราชาแห่งดวงใจ King of Hearts ที่ทางเสียงสันตินะครับ โดยดอกเตอร์จริยา ผู้อำนวยการของเราเป็นผู้ดำเนินเรื่องขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปบรรเลงและขับร้องนะครับ เรียนเชิญอาจารย์ต่อเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณนิรันดร์คะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ในช่วงนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าจะพูดในช่วงต่อไปค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ บทเพลงพระราชนิพนธ์ชุด พระราชาแห่งดวงใจ King of Hearts เสียงสันติได้ผลิตออกมาจำนวนทั้งหมด สามพัน แผ่นค่ะ เพื่อแจกให้แก่คริสตจักรองค์กรคริสเตียน สถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐต่างๆ และก็เพื่อจำหน่ายด้วยค่ะ ในราคาแผ่นละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ทางเสียงสันติก็ได้สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ทั้งนี้เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเผยแพร่พระปรีชาด้านดนตรี ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจที่จะมีซีดีชุดนี้ไว้ ติดต่อมาได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในช่วงนี้เราจะไปฟังอาจารย์โปกันค่ะว่า ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ อาจารย์โปได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง และมีการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you. It's a peace.
ผลกระทบที่เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์เนาะงานก็โดน cancel หมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ยกเลิกงานหมดเลยทั้งในเชียงใหม่และในกรุงเทพเพราะว่าสตูดิโอเขาก็ปิด การเรียนการสอนในมหาลัยก็ต้องปรับไปเป็นการสอนออนไลน์ ซึ่งก็มีความติดขัดอยู่มากมายนะทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ทั้งวิธีการที่เราจะต้องเรียนเพราะว่ามันเป็นระยะแรกของโควิดที่มา ส่วนปีนี้เนี่ยก็พอดีว่ามหาลัยเขาหยุดนะครับด้วยเชียงใหม่ที่มีโควิดระบาดมหาลัยเขาหยุดไปเป็นเดือน ก็ผลกระทบตรงๆก็อาจจะไม่มีมากนัก แต่ว่า ทางด้านการเงินก็มีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกัน รวมถึงการที่เราต้องคอยระมัดระวังตัวเองจากการที่จะต้องไปในพื้นที่สาธารณะนะครับ อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย บางทีก็มี มีความวิตกกังวลอยู่บ้างครับ
คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เดินทางมาสู่ช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นปีที่โลกต้องจดจำมากที่สุดอีกปีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะโลกของเรานะครับยังคงเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมวลมนุษยชาตินะครับ นั่นก็คือวิกฤตระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มาอย่างไม่มีใครได้ตั้งตัวเลยครับ ให้เราขอบคุณในทุกกรณีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะคุณนิรันดร์คะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบาก จะมีใครสักกี่คนค่ะ ที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณออกมาได้ แต่คนที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับพระเจ้าในทุกๆวัน จะมีพลังและความสามารถที่จะมองโลกในแง่ดีได้ในทุกกรณีค่ะ และอาจารย์โปก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ
ครับ
ให้เราไปฟังกันค่ะว่า อาจารย์โปขอบคุณอะไรและในเรื่องใดบ้าง ในช่วงที่เผชิญกับสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า
ครับ
งานที่เกี่ยวกับงานสตูดิโอและการออกพื้นที่ถูกยกเลิกหมดเลยค่ะคุณผู้ฟัง นั่นหมายถึงด้านเศรษฐกิจก็ต้องมีปัญหาแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าก่อนเพราะว่าด้วยงานที่ลดลงแล้วก็รายได้ที่แทบจะไม่มีเข้ามาเลยเนี่ยแต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็สามารถที่จะเดินทางหมายถึงว่าเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานได้โดยไม่เคยมีปัญหาสะดุดอะไรเลยพระเจ้าเลี้ยงดูตลอดครับงานถูกยกเลิกก็รายได้แทบจะไม่มีก็คือไม่มีเลยแต่ว่าก็ยังพอมีความช่วยเหลือเช่นจากรัฐบาลในส่วนของโครงการต่างๆที่เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวไม่ต้องเช่าที่อยู่อาศัยก็คือพักบ้านของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่มีรายจ่ายด้านนั้นแล้วก็อาหารการกินยังพอมีที่บ้านที่ยัง support ได้รวมถึงบางทีมีเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาไม่ได้ให้เป็นเงินแต่ว่าพาไปกินกาแฟบ้างหรือเลี้ยงกาแฟบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่อีกหลายๆคนหลายๆท่านที่คอยถามไถ่แล้วก็ support ทั้งอุปโภคและบริโภคหลายๆอย่างหลายๆครั้งครับ
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์
คุณผู้ฟังครับ ความกลัวในการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อไวรัสยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับความมั่นคง ความปลอดภัยของชีวิตนะครับ ก็ยังคงอยู่กับพวกเราชาวไทยนะครับ ซึ่งไม่สามารถรู้ได้นะครับว่านานแค่ไหน อีกกี่เดือนอีกกี่ปีนะครับ ที่เราจะเลิกใส่หน้ากากอนามัยกัน เลิกล้างมือทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ รวมถึงการเลิกปฏิบัติตัวเว้นระยะห่างเมื่ออยู่ในกลุ่มคนมากมายครับ ช่วงนี้ให้เราไปฟังเสียงจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันครับ ไปฟังกันในช่วงเล่าสู่กันฟังครับ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ผลกระทบที่ได้รับจากโควิดก็คือรายได้ลดลง จากงานที่ทำเป็นประจำทุกวันต้องลดวันทำงาน รายได้ก็เลยต้องลดลงด้วย ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็คือต้องเข้มแข็ง แม้ว่ารายได้เราจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม และในสถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ข้าพเจ้าก็ยังมีความสุข เพราะพระเจ้าไม่ทอดทิ้งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยังมีกินมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับสำหรับผลกระทบที่ได้รับจากวิกฤตโควิดนะครับก็คือในด้านงานนั่นเองนะครับซึ่งผมรับผิดชอบในด้านของการเยี่ยมเยียนคริสตจักรและชุมชนนะครับก็คือต้องออกไปพบปะผู้คนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำสื่อของเสียงสันติในการที่จะไปประชาสัมพันธ์เพื่อสนับสนุนภารกิจของคริสตจักรซึ่งแน่นอนว่าในสถานการณ์โควิดนั้นก็ไม่สามารถที่จะออกไปพบปะผู้นำชุมชนหรือคริสตจักรได้นะครับก็เปลี่ยนวิธีการนะครับก็โดยจากการเดินทางไปหานะครับเป็นการโทรศัพท์ไปครับในการพูดคุยในการเยี่ยมเยียนนะครับมีวิธีการที่จะให้ตัวเองมีสันติสุขในใจได้ก็คือการที่จะต้องไว้วางใจในพระเจ้าครับก็เชื่อว่าถ้าไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าก็มีหนทางนะครับในการที่จะ ทำให้งานรับใช้ของพระองค์ที่ทำอยู่นั้น เดินหน้าต่อไปนะครับไม่สะดุดหรือติดขัดนั่นเองนะครับ
ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้รับผลกระทบจากโควิดแน่นอนนะคะ ทั้งรายรับที่ลดลงหรือว่างานที่ลดลง แม้ว่าเราจะมีเวลาเท่าเดิม แต่ว่าการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนก็คงจะต้องเปลี่ยนไปค่ะ จากที่เคยมีรายรับมากก็อาจจะลดลง จากที่เคยออกไปกินไปเที่ยวก็ต้องอยู่บ้านกันมากขึ้น จากสถานการณ์นี้นะคะ เท่าที่เกิดเหตุการณ์ช่วงโควิด สอง ปีที่ผ่านมาไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็คงจะต้องมาปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตในแบบ New Normal ให้มีความสุข แต่จะทำยังไงได้นะคะ ก็จะต้องเกิดจากที่จิตใจเราเองนะคะ รู้จักปรับตัว รู้จักป้องกันตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาว่างๆนะคะ ให้เป็นโอกาสในการหาความรู้ หรือว่าอาจจะเป็นการอ่านหนังสือหรือปลูกต้นไม้นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตๆกันเลยค่ะ ใช้ชีวิตให้เป็นสุข เมื่อใจเราสงบสุข สันติสุขในครอบครัวและสังคมก็จะเริ่มสงบสุขไปด้วยนะคะ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะครับ และเรายังคงอยู่กับอาจารย์โปเมศิยดล บุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ด้วยครับ ผมขอมอบช่วงเวลานี้ให้ดอกเตอร์จริยาดำเนินรายการต่อครับ เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนิรันดร์ค่ะคุณผู้ฟังคะแม้ว่าอาจารย์โปจะได้รับผลกระทบพิษภัยจากโควิด สิบเก้า อย่างมากมายแต่ก็ยังมีสันติสุขในใจค่ะ
ครับ
และสามารถส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์นี้ให้กับคุณผู้ฟังพี่น้องร่วมวิกฤตได้ค่ะให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจของอาจารย์โปกันค่ะ
เรากำลังอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชแต่ว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจเนี่ยด้วยสถานการณ์แห่งความยากลำบากเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ามากัดกินหรือเข้ามาทำลายสันติสุขในใจของเราได้การที่เราอธิษฐานการที่เราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าการที่เราติดสนิทกับพระองค์ด้วยการอ่านพระคัมภีร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนี้ทำให้เกิดสันติสุขทีละเล็กทีละน้อยจนในที่สุดเราสามารถทนได้กับสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบสุดๆนะครับเลวร้ายแม้แต่ว่าไม่มีตังค์สักบาทในตัวแต่ว่าก็ยังมีความสุขได้มีอาหารกินอิ่มมีที่พักมีที่นอนมีชายคาให้หลบฝนนะครับสิ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นพระพรนะครับพระพรจากพระเจ้าถ้าหลายๆคนที่เกิดความวิตกกังวลหลายๆคนที่เกิดมีปัญหาหลายๆคนที่กำลังเจอพายุหลายๆคนที่กำลังเดินบนหุบเขาแห่งความตายหลายๆคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากเนี่ยถ้าได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าสามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตโดยมีสันติสุขท่ามกลางปัญหาต่างๆได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟังกับการได้ฟังประสบการณ์จากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ อาจารย์โปเมศิยดลนะครับ อาจารย์บางเวลาวิทยาลัยดุริยศิลป์มหาวิทยาลัยพายัพและวิศวกรด้านเสียง หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็หนุนใจคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับเรื่องต่างๆมากมายนะครับ ที่ทำให้เป็นทุกข์ในช่วงนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา ผู้อำนวยการสื่อมวลชนเสียงสันติเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับข้อคิดดีๆครับ ก่อนปิดรายการในวันนี้ ผมขอให้อาจารย์นะครับ ช่วยส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟังกันหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าคุณผู้ฟังจะได้มีสันติสุขในใจครับ
ค่ะยินดีค่ะคุณนิรันดร์ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะเราสามารถวางใจและพึ่งพาพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิตค่ะยามสุขยามทุกข์ยามวิกฤตให้เราเข้าหาพระองค์พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกอย่างค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราในวันนี้วันพรุ่งนี้และต่อๆไป ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะคะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความยากลำบาก แต่เราจะมีสันติสุขและกำลังที่ได้รับจากการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ ไม่มีปัญหาใดที่ใหญ่เกินกว่าพระองค์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาค่ะ ขอให้เรามีใจที่จะเข้าพึ่งพิงในพระคุณของพระองค์ พร้อมทูลเรื่องราวต่อพระองค์ ขอให้เราได้รับพระเมตตาและพระคุณที่พระองค์จะทรงช่วยเราในทุกๆสิ่งค่ะ ให้เราขอบพระคุณในทุกกรณี ดังพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้า ข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย
คุณผู้ฟังครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณแล้วล่ะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิตนะครับ และก็ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตครับ เช่นอาหาร และก็ของใช้ประจำวันต่างๆครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือว่าโทรเข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้นะครับ โดยเขียนและก็ส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ครับ หรือจะที่อีเมลก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี ครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ครับ ทางทีมงานนะครับจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นนะครับ วันนี้ดอกเตอร์จริยาและผมนิรันดร์ครับ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกับเรื่องราวดีๆ และก็บุคคลแห่งสันติสุขนะครับ ที่จะเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในครั้งต่อไป ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้า ในยามข้าล้มทุกร้อนลำบากพระองค์จุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระ